เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ขอเชิญทุกคนมาพับกบ เฮ้ย มาพบกับ Train Sim World ครับ 2020 ครับ อยู่กับพี่ Art Simmer นั่นเองนะครับ และก็วันนี้เราจะมาเล่นเส้นทาง Long Island Rail Road กันเป็นครั้งแรกนะครับ ยังไม่เคยเล่นกันเลยครับ มาเล่นไปพร้อมๆกันดีกว่า มา training กัน มาดูว่าไอ้เจ้ารถไฟสายนี้เนี่ยนะ มันทำการเดินรถยังไงนะฮะ แล้วก็มันจะต้องมีวิธีการในการ operate รถอย่างไรนะฮะ มาเรามา เล่นไปพร้อมๆกันครับ กับ Long Island Railroad นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศ สหรัฐอเมริกาครับ
This is Hicksville on the Long Island Railroad. Follow the markers to catch the train.
Hicksville นะฮะ เราอยู่ที่เมือง Hicksville นะครับ เดินตาม marker ไปครับ ไปหารถไฟครับ ไปที่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะของแพลตฟอร์มนะครับ นี่ครับ ขึ้นบันไดฮะไม่ขึ้นบันไดเลื่อนบันไดเลื่อนมันใช้ไม่ได้ <laughs> ไม่ยอมเปิดให้เราขึ้น เอาขึ้นบันไดธรรมดา โอ้ เดินไปนู่นเลย ไป 50 กว่าเมตร วิ่งไปแล้วกัน ตอนนี้อยู่ที่ชานชาลาที่ 1 กับ 2 นะครับ สถานีรถไฟ Hicksville Hicksville หน้าตามันก็เป็นอย่างนี้เนาะ กับ Long Island Railroad นะครับ เป็นรถไฟฟ้านะครับ ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า เอาละเขาคำสั่งเขาให้รอจนกว่ารถไฟจะ มาถึง แล้วตอนนี้รถไฟนะครับ Long Island Railroad ก็ได้มาถึงแล้วนะครับ แล้วก็มีคนขับสาวสวยขับรถมา โอเค follow the markers to the train ขึ้นรถไฟกันครับ อ่ะ แล้วก็นั่งแล้วฮะ ให้นั่งแล้วฮะ งั้นนั่งตรงไหนดี ก็ผมขอนั่งตรงนี้ได้ไหมครับ เอ้า คนเมื่อกี้หายไปไหนอะ ลุกไม่ได้แล้วด้วย อ๋อ มองไม่เห็นวิวเลย
The Long Island Railroad offers the ability to ride and operate a multitude of commuter trains along North America's busiest railroad between New York Penn and Hicksville.
นิวยอร์กเพนไปฮิกส์ฟิลด์นะฮะสำหรับ เส้นทางของ รถไฟฟ้า Long Island Railroad ในวันนี้นะครับ
You are currently riding an M7 electric multiple unit formed of 4 A and B coach pairs.
เราอยู่
Over 400 of these trains operate on a daily basis.
ในรถ M7 นะฮะ M7 Electric รถไฟฟ้านะครับ Emergency Brake Valve 760 Emergency Exit และอะไรอีกก็นั่งกันต่อไปเรื่อยๆนะ ไปดูข้างนอกกันไหม ว่ามันเป็นยังไง โอ้ รถขบวนยาวอยู่เหมือนกันนะ
Train Sim World allows
นี่ครับ กับ Train Sim World นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Long Island Railroad นะฮะ มา ดูวิธีการ
Other internal and external camera views are available to be explored. These can be accessed from the number keys.
ใช้ ไปดูวิธีการขับรถไฟขบวนนี้กันดีกว่า มันก็เริ่มเร็วขึ้นแล้วนะ ลุกไม่ได้นะครับ ลุกไม่ได้ ไม่ยอมให้ลุกนะ ไปดูวิวข้างนอกกันดีกว่า นี่ เป็นอย่างนี้นี่เอง ทุกคนนั่งกันสบายไหมฮะ นั่งกันสบายไหม 7608 นะครับ กับขบวนที่มาในวันนี้
You've only traveled a short distance here, so let's take a look at what else there is to enjoy.
ทำอะไรได้อีกครับ
Welcome to North America's busiest railroad.
North America นะครับ
Visit Jamaica Station, the backbone of this intense commuter network with its impressive glass concourse.
นี่คือ สถานีจาเมกา
Journey underground into the heart of New York.
นิวยอร์กครับ
Operate in and out of Atlantic Terminal. Take services along the scenic Hempstead branch and finish up at the eastern limit of Hicksville.
Hicksville
Along the way, don't forget to replace misplaced fire extinguishers, update line maps in stations, add local advertising, and repair any damaged fences.
ไม่เคย หาเจอ เลยอ่ะ
Welcome to the Long Island Railroad.
ไม่เคยหาเจอเลยอ่ะ ที่แบบเป็นพวกอุปกรณ์อะไรที่มันอยู่ในสถานีฮะ นะฮะ Continue Journey ครับ M7 Introduction ครับ เรามาดูกันว่ารถไฟขบวนนี้นะ M7 Electric มันขับยังไง มันก็ไม่ง่ายนะฮะ มันต้องมีหลายปุ่มด้วยกัน นี่ครับ
Welcome to this M7 electric multiple unit in Long Island Railroad livery. During this brief introduction, we will go through the startup, stopping, and passenger door operation.
เราอยู่ที่ สถานีอะไรไม่ ทราบแต่ว่า
A lot of time will be spent in the engineer's seat,
สำหรับรถ M7 คันนี้เนี่ยนะครับ
so climb aboard to get started.
เราก็ขึ้นรถกันครับ ไปนั่งที่คนขับรถไฟนะฮะ ดอมันล็อกอยู่อะ Watch the gap โปรดระวัง Please mind the gap between the train and platform.
The master key is used to activate the control desk.
Master key ครับ Master key on ครับ
The reverser determines the direction of travel.
Reverser เราจะไปทางไหนอะ Forward Revert เราจะกลับไปได้ยังไง forward แล้วกันอ่ะ
This unit has a combined throttle brake handle, which needs to be set before beginning the startup procedure.
Master Max Brake ปรับไปที่ Max Brake นะครับ Reverser
Before powering up the unit, the brakes need to be charged to a safe level.
เรียบร้อย Charge Brake ครับ กดทีหนึ่งอ่ะ กดไปเรื่อยๆ 90 psi นะฮะ กดไปจนถึงเลข 90 ฟิง
Lights are important to let others around know that this unit is active.
Headlight Headlight นะครับ Headlight เรามาดูกันนะ จะเปิด Headlight ไปเป็น Bright จุ๊บ ไปดูข้างนอกกัน นี่
To unlock the doors, a key must be inserted into the corresponding door control panel and then set to doors.
อ๋อ คือไอ้รถคันนี้เนี่ยนะ มันจะต้องใส่กุญแจเข้าไป แล้วก็ set the door control panel to doors com ก็คือตัวนี้ แล้วก็ unlock rearward door open the left side doors ออกไปดูข้างนอกสิ เอาไม่ได้ ไม่ได้นั่งไง Unlock rearward lock forward lock rearward นี่คือ rearward door เมื่อประตูปิดเรียบร้อยเราก็จะต้องทำการปิดสวิตช์แล้วก็เอากุญแจออกมา กลับไปนั่งที่คนขับอีกรอบหนึ่ง
Increase the master controller to start moving. Be careful not to apply too much power too quickly. Otherwise, you might damage the couplings or upset the passengers.
โอเค เข้าใจแล้วครับ ค่อยๆนะ ต้องค่อยๆ gently gently นะครับ minimum power ไปกันเลย นี่ ออกเดินทางกันแล้ว ต้องวิ่งไปให้ถึง 25 ไมล์นะครับ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่ฮะ เปิดหน้าต่างดีกว่า เปิดหน้าต่างดีกว่า ทุดิ้ง ทุดิ้ง เอาเปิดไม่ได้
Coasting is a method used to easily move without engaging power.
ไม่ ให้เปิด
On a flat gradient, this is great for maintaining a speed limit.
โอเค ให้เซตไปที่ coast นะครับ นี่ครับ
We will be stopping at Country Life Press a little further up the line and performing another passenger loading procedure.
set throttle โอเค ปิดประตูแล้ว เราขับเดินไปข้างหน้าแล้ว แล้วก็อันนี้คือ set cruise cruising speed นะฮะ ก็ coast อยู่เท่านั้นเอง ไหนเรามาดูซิ หน้าตารถไฟคันนี้มันเป็นยังไงรายละเอียดเขา
We are on our final approach to Country Life Press
รายละเอียดใช้ได้เลยนะ
and need to start applying a small amount of brake force to perform a comfortable stop.
Apply brake 20% ครับ 200 เมตร เยอะไป เยอะไป เบรกเยอะไป Country Life Press เดินหน้าต่อ เดินหน้าต่อ เราต้องไปเบรกตรงนู้น โอ้แสงและเงาสวยมากเลยอ่ะ นะ แสงและเงา สวยมากเลย เบรกจ้า นี่ฮะ เรียบร้อยครับ
Good work! Like before,
ต้อง กลับ ไปที่
open the doors to allow passenger boarding to commence.
กุญแจ เสียบกุญแจปั๊บ แล้วก็บิดกุญแจ on on unlock rearward door ไหนไปดูซิ มันยังไง อะไรมันเกิดขึ้น Unlock rearward door ก็คืออันนี้ แล้วทำไมประตูอันนู้นมันไม่เปิดอ่ะ ขอไปดูหน่อยสิ อ๋อ เปิดหมดนี่นา งั้นเราก็แค่ unlock rearward door แค่นี้เลย แล้วอันนี้มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ Lock rearward door ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรนะ กุญแจ บิดกุญแจ ออฟ เอากุญแจออกมาด้วย เงียบ Set controller
Now, take what you've learned and put it into practice. Complete the next stop at Garden City on your own.
โอเค รับทราบไปกันได้ นี่ฮะ Throttle ใส่ไป 6 วิ่งช้าเนาะ ค่อยๆไป เราถูกจำกัดความเร็วอยู่แค่นี้เองครับ ช้ามาก ในการฝึกนะ 40 40 อะไรอ่ะ 30 ก็ speed limit ยังอยู่นี้อยู่เลยอ่ะ 10 19 20 อยู่เลยอ่ะ ถ้าเราวิ่งไปเลยกว่านั้นไม่เป็นไรปะนะ 14 ไมล์ต่อชั่วโมง ถ้าดูที่หน้าปัดนะฮะ ก็ความเร็วของเราตอนนี้ยังอยู่ที่ 14 ไมล์ต่อชั่วโมง รู้สึกว่าจะวิ่งได้สูงสุดก็คือ 30 นะครับ นี่คือ Long Island Railroad นะครับ เราข้ามไปฝั่งโน้นกันดีกว่า ชู นี่ฮะ เขาก็มีสัญลักษณ์ไฟของไฟเขียวอะไรให้ดูด้วยนะ เราต้องไปจอดอีก 500 เมตรข้างหน้านะครับ กับขบวนรถไฟวันนี้เป็นสถานี Garden City ให้ฟังเสียงรถไฟไปเรื่อยๆนะ ความเร็วถูกจำกัดอยู่ที่ 15 ไมล์ต่อชั่วโมงเลย ลงเนินด้วย Long Island Railroad อีก 200 เมตรนะครับ เราจะถึงสถานี ถึงตำแหน่งที่เราจะต้องจอดกัน รถไฟมาแล้วจ้า100 เมตรนะฮะต้องเอาให้อยู่ ต้องเอาให้อยู่ ไหลไปปล่อยไหลไปเรื่อยๆเบรกเพิ่มนิดนึง ปล่อยไหล เบรกเพิ่ม เบรกต่อ 8 7 6 5 4 3 2 เนิบ อึบ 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 ไอ้ยา Unlock the door อันเนี้ยง่ายครับ ถ้าเรากดปุ่มแบบนี้ <laughs> ง่ายมาก ไม่ต้องมีหลายขั้นตอนนะ ไม่มีผู้โดยสารขึ้นลงเลยเหรอ ไม่มีใครอยากจะมากับขบวนนี้เลยเหรอครับ ฮะ รอรถอะไรกันอยู่ล่ะ Garden City สถานี Garden City ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงและ ขึ้นโดยสารไปกับ ขบวนรถ ธรรมดา
Good work. That's the basics covered.
สามารถขึ้นรถได้ที่สถานีนี้ครับ
A manual can also be obtained that provides more detail about the full functionality of this train.
จบแล้วกับบทเรียนในวันนี้เอาล่ะ เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับในการที่พวกเราจะได้มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะกับวิธีการขับ รถไฟ Long Island Railroad นะฮะ เอาละครับจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะฮะฝากติดตาม ช่องด้วยแล้วก็จะได้เห็นคลิปใหม่ๆนะฮะฝาก subscribe ด้วยก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ